สวัสดีชาว Uncommon Studio ทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และวันนี้เราจะกลับมาพร้อมกับเกม Flyff Legacy หรือว่า Fly for Fun ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งเกมเกมนี้เมื่อประมาณ 13 หรือว่า 15 ปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าได้รับความนิยมกันอย่างมากเลยนะครับในเวอร์ชัน PC และหลังจากนั้นไม่นานเกมนี้ก็เหลือแต่ชื่อกลายเป็นหนึ่งในเกมเก็บเวล MMO ในความทรงจำของมนุษย์รุ่นผมนี่แหละครับ และเมื่อปี 2017 ที่ผ่านมาหรือว่าประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ย Fly for Fun Legacy ก็กลับมาพังงานอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวอร์ชันมือถือ แต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างหลายเหตุผลสุดท้ายเกมนี้ก็ถูกถอดจาก store ในที่สุดครับ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเกมเกมนี้ก็ได้กลับมาให้ทุกคนได้ยลโฉมกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับแฟนดั้งเดิมเราจะมา rerun เบื้องต้นกันเลยดีกว่าครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันสนุกขนาดไหน หรือว่าแฟนเกม MMO รุ่นใหม่ๆยังไม่เคยสัมผัสเกมนี้ก็ลองมาดูคลิปนี้กันได้ครับ แต่ก่อนอื่นสำหรับใครที่ชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องเราและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วย เราไปดูเซิร์ฟเวอร์ของเกมนี้กันก่อนนะครับเป็นเวอร์ชัน CBT ณขณะนี้มีเซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นนะแล้วก็เป็นเซิร์ฟไทยภาษาไทยล้วนๆด้วยเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบเกมเก็บเวลภาษาไทยกันอยู่แล้วน่าจะถูกใจไม่น้อย ถัดมาเรื่องของการตั้งค่านะครับเราสามารถจัดการปรับตั้งค่าเกมได้ตั้งแต่แรกเริ่มเลย แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะสามารถปรับได้ 2 อย่างเท่านั้นนะครับคือเสียงและคุณภาพกราฟิกส่วนการปรับตั้งค่าอย่างอื่น เราสามารถไปจัดการปรับแต่งกันในระหว่างการเล่นเกมได้อีกทีหนึ่งครับเรามาดูอาชีพกันสักหน่อยนะครับสำหรับอาชีพแรกคือนักรบอาชีพสายโจมตีระยะใกล้โดดเด่นเรื่องการโจมตีที่รุนแรงและพละกำลังสำหรับใครชอบการต่อสู้บุกตะลุมบอลและก็ชอบการเล่นเกมสไตล์ auto อาชีพนี้เหมาะที่สุดแล้วครับแถมชุดแล้วก็ปีกเนี่ยค่อนข้างเท่ด้วยนะส่วนเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาชอบแบบไหนก็สามารถจัดการปรับกันได้เลยครับอาชีพถัดไปสายโจมตีระยะไกลคงหนีไม่พ้นนักธนู stat ของตัวละครตัวนี้ชัดเจนเรื่องการโจมตีระยะไกลและความว่องไวในการโจมตีและหลบหลีกคู่ต่อสู้หากเพื่อนๆชอบตัวละครสาย movement ว่องไวก็สามารถจัดการเลือกตัวละครตัวนี้ไปได้เลย และสุดท้ายท้ายสุดคืออาชีพนักเวทหนึ่งในตัวละครที่สามารถโจมตีระยะไกลได้อีกตัวแถมยังเป็นอาชีพที่ค่อนข้างตะการตาที่สุดในเกมเกมนี้แล้วนะครับด้วย stat ที่จัดเต็มในเรื่องของระยะทางในการโจมตี และสติปัญญาหรือว่าพลัง SP นี่ค่อนข้างสูง จึงทำให้ทราบได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าการต่อสู้ของตัวละครตัวนี้เน้นหนักไปที่การโจมตีของ skill เป็นหลัก และอาชีพที่ผมจะมาเลือกรีวิวในวันนี้ก็คืออาชีพนักธนูนั่นเอง เราจะไปดูการเล่นเบื้องต้นของเกมเกมนี้ และตัวละครอาชีพนักธนูเนี่ยมันจะแจ่มขนาดไหนนะครับมันจะบู๊ดุดันรวดเร็วจริง ๆ หรือเปล่านะครับเอ้าแล้วทำไมตัวละครผมหมุนอย่างนี้เนี่ย <laughs> เป็นอะไรวะเนี่ยเอาล่ะผมจะลองหมุนอีกทีนึงอะนะทำไมมันหมุนได้เร็วจังเลยอะจะกับลูกข่างเลย <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอ่ะโอเคนะครับตั้งชื่อไปเลยละกันรอสักครู่แล้วไปพบกันในเกมครับผมชเวฟตอนนี้ก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับกำลังโจมตี monster เล่นๆกันอยู่เลยเรามาดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่ากับเรื่องคุณภาพกราฟิกจริงๆแล้วเกมนี้เคยเปิดให้เล่นกันแล้วใน store ไทยนะครับเมื่อปี 2017 เพราะฉะนั้นเรื่องของกราฟิกและลูกเล่นของตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับกราฟิกอยู่ในเกณฑ์ดีรายละเอียดก็ค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะสู้เกมรุ่นน้อง high-end ไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่เราก็ยังได้ความ smooth ความลื่นไหล และความเป็นธรรมชาติในการ movement พอสมควรเลยทีเดียวครับส่วนเรื่องมุมมองมุมกล้องของภาพเนี่ยเราสามารถจัดการ zoom in zoom out หรือว่าหมุน 360 องศาได้เลย เอาเป็นว่าค่อนข้างอิสระแล้วก็ลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของการจัดการกราฟิก และที่สำคัญนะครับกราฟิกสามารถปรับได้ถึง 60 frame rate เลยสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมเก็บเวลแบบ 60 frame rate แล้วเราก็ สามารถเลือกเล่นเกมนี้ได้เลยครับ ในส่วนถัดไปเรื่องของระบบ gameplay ชัดเจนเลยครับ โหมดการเล่นมีทั้งแบบ manual และ auto เพื่อนๆสามารถจัดการเล่นโหมด auto ได้ด้วย เพียงแค่ tap รายการภารกิจที่ฝั่งซ้ายมือของหน้าจอ ตัวละครของเราจะวิ่งไปทำ quest เองโดยอัตโนมัติไปเลย ส่วนเรื่องของธีมเกมยังคงรักษาความคลาสสิกของต้นฉบับ Fly for Fun Original ได้เป็นอย่างดี ส่วนเรื่องสัตว์ขี่และ accessory อย่างอื่นเนี่ยก็มีเหมือนกันครับ มีเหมือนกันกับเกมเก็บเวลเกมอื่นเลย ที่สำคัญเมื่อขึ้นชื่อเกมนี้ว่า Flyff เนี่ยจะต้องมีไม้กวาดอยู่แล้วครับผม มีไม้กวาดให้ขี่เหาะไปเหาะมาได้ด้วยนะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมเกมนี้มากๆเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการบิน เราสามารถบินได้เหมือนเกม Sword and Soul นั่นแหละ แต่เกม Sword and Soul ค่อนข้างครบเครื่องกว่านะครับ เพราะว่าในเรื่องของ detail การบิน Sword and Soul เนี่ยเราสามารถปรับระดับความสูงต่ำของการบินได้ด้วย ส่วนเรื่องอื่นอย่างการอัปเกรดเกมนี้เข้าถึงได้ง่ายมากครับ เหมือนเกมอื่นเลย เหมือนเกม MMO ทั่วไปนั่นแหละครับ โดยเพื่อนๆจะสามารถอัปเกรดสัตว์ขี่ได้ อัปเกรดชุดเกราะได้ อัปเกรดไม้กวาดได้ด้วยนะ ซึ่งไม้กวาดเนี่ยเราจำเป็นต้องอัปเกรดเป็น tier 2ก่อนนะครับ ผมจะพาไปดูอีกทีนึง เพราะว่าถ้าหากเราไม่อัปเกรดไม้กวาดเป็น tier 2เนี่ยเราจะไม่สามารถทำการบินได้อย่างอิสระนั่นเอง เอาล่ะเล่นมาแป๊บเดียวตอนนี้ผมเลเวล 130 กว่าแล้วนะครับ จะมาบินให้ดูนี่ไง เพียงแค่ tap ไอคอนฝั่งซ้ายมือเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็บินไปไหนต่อไหนได้เลยจะไปทำ quest จะไปผจญภัยส่วนอื่นก็สามารถจัดการได้เช่นเดียวกันครับ เอาล่ะก็จะประมาณนี้เลยนะ ส่วนเรื่องของสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงและ skill ต่างๆเนี่ยผมก็สามารถจัดการปลดล็อกได้หมดแล้วนะครับ เราจะมาดูกันเลยดีกว่าจะเป็นยังไงกันบ้างมี skill ฟ้าผ่าด้วยนะ มาดิยังไงล่ะคราวนี้มาเลยครับผม skill ultimate มาแล้วนะครับ โหดร้ายจริง ๆ เลยอ่ะไม่ธรรมดานะ นี่ไงจัดการไปดิ นี่ไงเป็นยังไงล่ะคราวนี้ตอนนี้มาตะลุย dungeon กันอยู่นะครับ โหดร้ายปะล่ะ skill แต่ละ skill ของนักธนูไม่ธรรมดานะครับผม สามารถเล่นได้แบบเพลินๆกันเลย นี่ไงเป็นยังไงคราวนี้เอาไปกินเลยโอ้ยยังไม่ตายเหรอเนี่ย ยังไม่ตายเหรอ มันจะเก่งไปแล้วนะ มันจะเก่งไปแล้ว monster level 99 มันจะเก่งไปแล้ว นี่ไงเป็นยังไงคราวนี้เป็นยังไงโอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะครับนักธนูเนี่ยเอาละยิงไปเลยโอ้โหแต่แบบ auto นะครับเราต้องทำใจหน่อยนะเพราะตัวเกมจะไม่ control ตัวละครแบบมีชั้นเชิงนะครับมันจะไปโจมตีแบบดื้อๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะไปตะลุย dungeon ต้องเตรียมยาไว้เยอะๆหน่อยนะครับมาบอสตัวนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ไง แมงมุมเหรอแมงมุมใช่ไหมแมงมุมหรือปูวะเนี่ยมาดิครับผมมาดิยังไงล่ะคราวนี้โอ้โห เจอ skill 1 2 3 4เรียงตัวไปเลยนะครับเอาละเป็นยังไงโจมตีครั้งสุดท้ายไปแล้วแล้วก็น็อกจนได้นะชนะไปเลยเอามาเจอ monster อีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ quest นี้ยากขึ้นนิดนึงอะนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเจ๋งอยู่แล้วนี่ไงจัดการกันเข้าไปได้เลยนี่ยังไงล่ะเอาเป็นยังไงเรียบร้อยกันหรือยังโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเอาดิมาดิมาดิไม่กลัวครับผมไม่กลัวครับไม่กลัวครับพี่เลเวล100กว่าแล้วนะน้องเดี๋ยวนะทำไมเลือดพี่มันลดทำไมเลือดพี่มันลดเหลือครึ่งเดียววะเนี่ยโอ้โห ปั๊มยาปั๊มยาไปแล้วนะครับเป็นยังไงล่ะคราวนี้เป็นยังไงล่ะไอ้น้องสำหรับ stat ของนักธนูนะครับเลือดค่อนข้างน้อยนิดนึงพลังในการป้องกันก็ค่อนข้างต่ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขยันอัปเกรดเสื้อผ้าหาชุดใหม่ๆมาใส่ด้วยเอาล่ะถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนี่ยังไงเป็นยังไงล่ะคราวนี้เจอฟ้าผ่าเข้าไปไอ้น้องเอ๋ยที่สำคัญนะครับชั้นเชิงในการเล่นเนี่ยถ้ามีเวลาก็เล่นแบบ manual ไปเลยนะแบบเที่ยวหลบเที่ยวโจมตีเที่ยวหลบเที่ยวโจมตีอย่างเงี้ยนะครับจะดีกว่าเพราะถ้าจะไปประจันหน้ากับศัตรูแบบนี้เนี่ยเสียเปรียบชัวร์ๆเลยมาจุดสุดท้ายแล้วจุดสุดท้ายแล้วเป็นยังไงล่ะคราวนี้เป็นยังไงเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ ไปส่ง quest ก่อนแล้วกันเรามาดู moment ของการเล่นแบบ manual กันบ้างดีกว่านะครับผมจะได้บรรยายถูกนะครับว่าผมใช้ skill ไหนไปนั่นเองเอาล่ะจัดการกันไปได้เลยเมื่อกี้ skill 3ฟ้าผ่านะครับและนี่คือ skill 1ของตัวละครตัวนี้เป็นยังไงล่ะ สามารถโจมตีแบบ AOE ได้ด้วยนะครับผมถ้าอยากจะประหยัดยาเนี่ยต้องกึ่งหลบกึ่งยิงกันหน่อยนะครับอย่าพยายามไปสู้กับ monster โดยตรงนะครับถ้าเลเวลเขาเยอะเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายมากๆเลยทีเดียวเอาละมาดินี่ไงเจอ skill 1เข้าไปอีกแล้วนะครับไม่ธรรมดานะเนี่ยเจอ skill 3ไปต่อเลยนะครับผมจะเป็นยังไงกันต่อคราวนี้ skill 2โอ้โหระเบิดรุนแรงมากๆเลยนะครับเอาละมาดิมาเลยมาเลยยังไงล่ะคราวนี้นี่ไงเป็นยังไงล่ะอ้าวใกล้จะหมดแล้วเหรอใกล้จะหมดแล้วเหรอโอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ยแล้วเลือดผมทำไมมันน้อยอย่างนี้เอาล่ะก็จะประมาณนี้เลยนี่ไงจัดการกันเข้าไปแล้วนะครับและนี่คือการรีวิวภาพรวมเบื้องต้นของ Flyff Legacy หรือเกมพี่ใหญ่ Fly for Fun ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับหากใครกำลังคิดถึงเกมเกมนี้กันอยู่ สามารถไปกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้เลยที่รายละเอียดใต้คลิปก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าการรีวิวเกม MMO หรือว่าเกมเก็บเวลของช่องเราเนี่ยจะเน้นหนักไปที่การรีวิวภาพรวมเบื้องต้นเท่านั้นเนื่องจากระบบเกมเก็บเวลมันค่อนข้างจะเป็นสากลกันแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในเกมแต่ละเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนกันไปซะหมดเลยเพราะฉะนั้นผมจึงพยายามนำเสนอเฉพาะจุดเด่นของเกมเกมนี้เท่านั้นครับผมเอาล่ะแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้บ้างและมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปของเราบ้างสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยเรายินดีรับฟังทุกความเห็นนะครับช่องของเราจะไม่สามารถพัฒนาคอนเทนต์ได้หากปราศจากคำติชมของเพื่อนๆครับสำหรับข้อมูลที่เราเอามานำเสนอหากมีความผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่หากใครชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องเราและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปรีวิวสั้นๆคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขโดยเฉพาะเกมนี้สวัสดีครับผม